สวัสดีครับแฟนเพจน้าซ้งเทอร์โบนะฮะ อ่ะส่งงานอีกหนึ่งคันครับเป็น 1.9 นะครับใส่ปาก 46 นะครับ คันนี้จะใช้ boost ประมาณ50 ปอนด์นะครับ ใช้ boost ประมาณ50 ปอนด์ครับพร้อมจูน remap ให้ใหม่นะครับ แล้วไง โอเคเดี๋ยวเราวิ่งให้ดูกันนะฮะ ครับเรามาดูนะครับว่าใช้ boost กี่ปอนด์กันแน่นะครับ จัดไป จำไม่ทัน โอเคนะครับ อันนี้ใช้ boost อยู่ 55-60 ปอนด์นะครับตัวนี้นะฮะ จูนโดยช่างเมนนะครับ เมนเซอร์วิสนะฮะของสองนะฮะนี่ฮะ เป็นทั้งตัวขับเป็นทั้งตัวจูนเลยครับมือจูนนะ
นิ่งนะ
เดี๋ยวดูนะครับจะติด boost ที่เท่าไหร่ครับขับเบาๆนะครับขับ VIP ติด boost เท่าไหร่ครับช่างมีนฮะ ดูให้หน่อยนะครับ ติด boost อยู่ประมาณ 1,800 รอบนะครับ ไม่เกิน 2,000 รอบนะฮะ วิ่งมาเมื่อกี้ใช้ boost อยู่ที่ 55-60 ปอนด์นะครับ โอเคนะครับลูกค้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ได้ด้วยนะครับสับ กดตะไคร้ให้ด้วยนะครับหรือข่าตะไคร้นะฮะเน้นโทรนะครับ 0851547180 ครับ นะจัดให้ครับซ้งเทอร์โบนะฮะขอบคุณครับ